กลับมาต่อช่วงที่ 2 ครับของรายการคู่ชิงคู่แชมป์นะครับคุณผู้ชมครับเกริ่นไปแล้วตั้งแต่แรกเริ่มว่าเราจะมาพูดคุยกันถึงธุรกิจมวยที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นเทรนด์ใหม่ก็คือคนเนี่ยไม่ได้ไปซ้อมมวยแบบเอาจริงเอาจังแบบเพื่อที่จะได้โล่กันอีกแล้วพักหลังเนี่ยคนเริ่มที่จะซ้อมมวยเพื่อเป็นฟิตเนสและก็การกีฬามากขึ้นครับวันนี้เราได้เกียรติจากสุภาพสตรีที่ไม่น่าเชื่อว่าจะคลุกคลีอยู่กับวงการมวยนะครับคุณกิฟต์ต้องบอกว่าเป็นทายาทรุ่นที่
ครับ ใช่ครับ
2 ของค่ายมวย อิมิเนนท์แอร์ ครับกิฟต์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณเกฟสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูจากจุดเริ่มต้นนี่คงไม่ต้องถามน่าจะดูจากในเรื่องของการออกกำลังกาย
เป็นนักมวยอาชีพแน่นอน
ใช่เลยค่ะ
ไม่ใช่ จุดเริ่มต้นจริงๆคือเราถือว่าเรารับสืบทอดในเรื่องของกิจการด้วยไหมครับหรือว่าจริงๆแล้วคือมีความชอบส่วนตัวที่เราใช้เล่นเพื่อออกกำลังกายอยู่
มันเหมือนกับเราโตมากับมันนะคะ
อ๋อ
ก็เลยแบบมันเลยเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของชีวิต
ครับ
ไม่ว่าจะหยาดเหงื่อกินน้ำมันมวย <laughs> คือเดินออกจากบ้านมาก็ <laughs> เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมีตั้งแต่ตอนที่คุณกิฟเกิดเลยปะของค่ายมวย
เหมือนประมาณแบบป.3 ป.4 นะคะ
ก็เลยเริ่มต้นขึ้น
คือค่ายมวยนี่มาประมาณแบบ20 ปีแล้ว
ครับ
ครับ
คุณพ่อก็เริ่มมาเป็นโปรโมเตอร์ลุมพินี
ครับ
ประมาณ10 กว่าปี
ปัจจุบันก็ยังเป็นโปรโมเตอร์ลุมพินีอยู่อ๋อก็
เป็นค่ะ คืนนี้ก็จะมีศึก อิมิเนนท์แอร์ นะคะ
อ๋อศึกอิมิเนนท์แอร์แอบประชาสัมพันธ์
<laughs> ไม่อยากบอกเฉยๆโอ๊ย
อ๋อครับแล้วเราก็จะเห็นความที่มันเปลี่ยนไปสิของวงการมวยจากสมัยก่อนที่เป็นชกมวยแบบจริงจังมากเลยเห็นนักมวยวิ่งตามถนนตอนเช้ามาจนถึงปัจจุบันที่เป็นฟิตเนส
ครับ
ก็ ต้องบอกก่อนว่าค่ายอะค่ะคือเป็นค่ายมวยจริงๆอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยอยากให้เอาตรงนี้แหละมาเป็นเสน่ห์ของฟิตเนส
ครับ
อีกทีก็คือแน่นอนก็ยังมีวิ่งตอนเช้ากันพุบพับพุบพับตอนเย็นด้วยคือที่ค่ายจะแบ่งเป็น2
ครับ
session คือ
ครับ
ครับ
ตอนเช้ากับตอนเย็นคือซ้อมแบบนักมวยเลย
ครับ
ค่ะ
อ๋อคือใช้วิธีการซ้อมแบบนักมวยทุกอย่าง
ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นลักษณะของการ train คล้ายๆการออกกำลังกายแบบนั้นไหมฮะหรือว่ายังไง
ก็คือหนูว่ามันคือการออกกำลังกายนะคะแล้วแต่ว่าด้วยความที่เราเหมือนค่ายมวยจริงๆทำให้คนกลัวที่จะมาลอง
ครับ ใช่เพราะผมเห็นชื่อ Eminent Air เห็นชื่อศึก Eminent Air คุณพ่อเป็นโปรโมเตอร์สนาม
อ่า
ลุมพินีผมก็คงไม่กล้าเดินที่จะเข้าไปต่อยฟิตเนสป่ะเรามีแผนที่จะเปลี่ยนภาพลักษณ์ตรงนี้ยังไง
ก็ด้วยความถ้าเกิดด้วยความที่เนะก็เริ่มเข้ามาดูแล้วก็อยากให้ผู้หญิงอะค่ะกล้าๆมา
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ก็ด้วยความที่หนูเองก็อย่างเงี้ย
ครับ
<laughs> เรา ก็ซ้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้
ครับ
ครับ
น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วแถมอาจารย์นักมวยเทรนเนอร์คือของจริงอะค่ะ
ครับ
ครับ
แต่ถ้าพอเห็นคุณเนะคือสวยๆแบบนี้คืออยู่ในค่ายแน่นอนแล้วเอ๊ะคนที่มาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้ชายหรือเปล่าคะที่มาเดี๋ยวนี้นะฮะหรือว่าเทรนด์มันเปลี่ยนไปแล้วเดี๋ยวนี้เราเจอแต่ผู้หญิงเริ่มเข้ามาแล้วฮะ
ใช่ อุ้ย เทรน ชายผู้หญิงเปลี่ยนไปเพื่อนเนะมามากขึ้น
อืม
แล้วแบบ แต่ target ที่มาส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ ไม่ได้ว่า ฉันสวยๆแล้วก็อยากจะถ่ายรูปโชว์ลงจังเลย
อ่า ครับ
จะเป็นคนที่ชอบความจริงแบบ experience จริงๆ
อืม
โหดว่ากันเถอะ
feeling จริงๆ ไม่เชิงโหดนะพี่แบบบางคนเขาน่ารักแบบบางคนก็
อ๋ออ๋อ
ครับ
สวยมาเลย บางคนแบบใส่สั้นฮึบฮับมาเลยแบบ
อ๋อ นี่คือเราเชิญเข้ามาหรือว่าเขาหลงเข้ามาเองอะ
บางทีเขาก็เข้ามาเอง
ครับ
ครับ
ใช่
โอ้แล้วเรามองภาพธุรกิจตอนนี้ยังไงบ้างหลังจากที่พักหลังเนี่ยมีฟิตเนสที่มีการใช้มวยไทยเยอะขึ้นมากขึ้นครับ
จริงๆมองว่ามันคึกคักดีนะคะทำให้แบบเราก็รู้สึกตื่นตัวไปด้วย
อืม
ครับ
แล้วก็รู้สึกโชคดีที่ เราก็มี base มาแต่ว่าก็อยากทำให้คนรู้สึกกลัวน้อยลง
ครับ
อืมอืม
<laughs> ค่ะ แต่ว่ามันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดคือไม่ใช่ว่ามาถึงโหหนูจะให้พี่ซ้อมเยี่ยงนักมวย
ครับ
อืม
ไม่ใช่ แต่เราก็จะดูเลเวลได้ มีคนถึงขนาดว่ามาอยู่เพื่อลดน้ำหนักเป็นคอร์สเลยนะคะ
ครับ โอ้โฮ
คือมาอยู่ที่ค่ายก็มี
ครับ
คือเราเปิดเหมือนโฮมสเตย์อะค่ะ
อืม
แบบอยู่กินเลย
ครับ
ก็มี <laughs> ก็คือจะได้เห็นทั้งเขาเรียกว่าการใช้ชีวิตของคนที่เป็นนักมวยจริงๆด้วย
ใช่
ครับ
ใช่ค่ะ
เขามาซ้อมส่วนใหญ่ก็แค่วันละชั่วโมง2 ชั่วโมงไม่ใช่เหรอทำไมเขาต้องอยู่ทั้งวันด้วย
คือต้องบอกก่อนว่าเราไม่อยากทำให้มันเป็นแบบ business
ครับ
แบบว่าอุ๊ย1
อ๋อ
ชั่วโมงเท่านี้นะ
อืมอืม
คือสมมุติถ้าพี่มา
ครับ
อยู่เลยกี่ชั่วโมงก็อยู่ <laughs> อย่าอยู่ทั้งคืนทั้งวันกัน
ก็แสดงว่ามีห้องพักมีเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์มีทุกอย่างครบ
เออ
ใช่แต่อยู่ของหนูหมายถึงว่า
เลย เออ
โอเคพี่เข้ามา
อืม
ซ้อม สมมุติพี่จ่ายเงิน session หนึ่ง
ครับ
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 400 ไม่จำเป็นว่าอยู่ชั่วโมงหนึ่งฉันไล่คุณกลับ คุณอยาก train ต่อหรืออยากถามอะไรต่อได้
อืม
เพราะว่านักมวยจริงๆ ก็ซ้อมประมาณ 3 ชั่วโมงอยู่แล้ว
3 ชั่วโมง
เหมือน7 โมงครึ่ง9 โมงครึ่งประมาณ
ครับ
10 โมงอะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าตอนเย็นก็3 โมงถึง5 6 โมง
อืมคุณพ่อเป็นคนปั้นค่าย อิมิเนนท์แอร์ มาจนถึงทุกวันนี้ภาพก็จะเป็นแบบที่คุณเนทหรือคุณเกียบบอกนี่แหละเป็นภาพดั้งเดิมแต่ปัจจุบันเนี่ยพอเทรนด์ค่ายสมัยใหม่ดูแบบโฉบเฉี่ยวเฟ้าเฟี้ยวมากยิ่งขึ้นมีแผนที่จะปรับลุคตามไหม
ครับ เออ
ก็มีแผนค่ะพยายามอยากมีโปรโมชั่นมากขึ้น อย่างเช่นแบบให้คนธรรมดามาลองหรือว่าเด็กนักเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะให้ลดราคาถ้าเกิดโชว์บัตรนักเรียน 15% อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะแบ่งเป็นแบบซ้อมอย่างเดียวไหม
ครับ
ครับ
ซ้อมแบบ2ช่วงเลยก็ได้แบบ 15,000 แบบ unlimited นะคะ พี่จะเข้ามา
15,000นี่คือต่อวันต่อเดือนอ๋อโอเคโอเค
ต่อเดือนเลยต่อวันสำหรับพี่ฟิวคนเดียว <laughs> ถ้าพี่ฟิวไป 15,000 เลยค่ะ
ถ้าเกิดพี่ไป15,000พี่ขอแบบวันเดียวแล้วผอมซิกแพคขึ้นเลยนะ
ใช่มัน
คือก็จะแยกเป็น session มากขึ้นถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็อย่างเช่นแบบ 15,000 คือซ้อมได้ทั้งเดือนมาวันไหนก็ได้
อืม อืม
ยังไงก็ได้
อื
เลย
ม
ไม่จำกัด
อะไรคือเสน่ห์ของกีฬามวยในความคิดของคุณเน
เสน่ห์ของกีฬามวยแน่นอนมันคือวัฒนธรรมไทยเอ้ย
ซิกแพค อ๋อวัฒนธรรมไทย
อันนั้นเป็นเสน่ห์ที่ชินแล้วก็เลยรู้สึกไม่ได้เสน่ห์เท่าไหร่
วัฒน วัฒนธรรมไทย
ครับ
วัฒนธรรมไทยแน่นอนที่อยู่คู่กับคนไทยเนี่ยรู้สึกว่า
อืม
มันคงไม่ไปไหนนะ
อืม
มันเหมือนแบบค่ายมวยมันอยู่คู่คนไทยแน่นอนนะคะและอย่างที่พี่บอกว่ามันมีกิจการมวยขึ้นมาเยอะขึ้น
ครับ
ครับ
เน่ก็ไม่ได้มองว่าเขาเป็นคู่แข่งแต่กลับมองว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้เทรนด์คนสุขภาพดี
อืม อืมอืม
มันมากขึ้นก็แบบ
ครับ
มันคือส่งเสริมกันไปอะค่ะ
อืม
แต่เราก็เห็นเทรนด์กีฬาอื่นก็เข้ามาตีอย่างกีฬาประเภทของทางมวยอย่างเงี้ยเราจะมีการปรับทิศทางหรือในเรื่องของการปรับให้กระแสมวยมันกลับมาบูมเหมือนต่างประเทศได้บ้างไหมเพราะว่าในบ้านเราแม้ว่าจะมีคนไทยเนี่ยสนใจเรื่องกีฬามวยก็ตามแต่ว่าก็ถือว่าเปรียบเทียบแล้วกีฬาอื่นก็ยังน้อยอยู่นะ
ในคิดว่าเป็นเพราะว่าด้วยความที่คนไทยเราไม่ได้ส่งไปเมืองนอกเนาะเนก็เคยคิดถึงจุดนี้เหมือนกันนะคะว่าตอนนี้ถ้าเกิดมัน
อืมอืม
international หน่อยก็
ครับ
ครับ
บัวขาวอะไรอย่าง
อืมอืม
อ่า
นี้ เนก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราทำไมคนอื่นล่ะ
อืม
แบบหรือด้วยความว่าเรายัง มันต้องมีสักอย่างนี้ก็อยากศึกษาตรงนี้มากขึ้นนะคะจริงๆแล้วคือถ้าถามว่ารู้ลึกไหมเราเองก็เพิ่งเข้ามาช่วย
ครับ
ครับ
คุณพ่อทางนี้
อืม
แต่เนก็เล็งเห็นเหมือนกันเอ๊ะทำไม ไม่ส่งไปชกเยอะๆเพราะจริงๆแล้วมวยมันก็มาจากเรา
อืม
ใช่
ใช่ไหมคะหมายถึงมาจากประเทศเรา
<laughs> ครับครับ จุดเด่นของค่ายของเรา ทั้งสำหรับนักมวยที่เขาจะมาฝึกอาชีพทั้งคนที่จะมาเป็นใช้คำว่าโฮมสเตย์นะหรือว่าคนที่เขาอยากที่จะมาเรียนคอร์สวันละชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยจุดเด่นของเราคืออะไรครับคุณเอก
ครับ อืม
จุดเด่นของเราคือความที่เป็น Family อะค่ะความที่เป็นยิมที่
ครับ
ถ้าเกิดพวกพี่ได้ไปเยี่ยมค่ายได้สัมผัสมันจะรู้เลยมันคือค่ายจริง
เฮ้ยผมรู้สึกเลยนี่คือค่ายจริง
ๆแบบจริงค่ะแล้วแบบ
ๆเออ
happy ทุกคนแล้วพี่จะเห็นการกินอยู่
ครับ อืม
กินข้าวเราไม่ได้รู้สึกเหมือนกับ train คุณเสร็จกับมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่หนูเองอธิบายไม่ถูก
คือบางคนมาเนี่ยอาจจะกดดันว่าเอ๊ะมาแล้วฉันต้องได้ผลที่ฉันต้องการกลับไปต้องอยู่ในคอร์สต้องอยู่ใน
ครับ
period ระยะเวลาที่ต้อง train แต่อันนี้คือเหมือนกับว่าถามคนที่เขาซ้อมจริงๆหรือคนที่เขาต่อยมวยจริงๆก็ได้
ค่ะ ใช่แล้วคุณครูแบบเป็นเหมือนคล้ายๆตัวต่อตัวอยู่แล้วถ้าเกิดเป็นคนใหม่เข้าไป
อืม
ครับ
แต่ถ้าใครที่เก่งแล้วแน่นอนเขาก็จะไปฮึดฮัดฮึดฮัดที่กระสอบทรายได้
อ๋อ
แต่อันนี้แบบเราดูแลแล้วมันไม่ได้น่ากลัวเรา
ครับ
ครับ
จะได้เห็นชีวิตในอีกมุมหนึ่งนะคะซึ่งแบบเฮ้ยเขาซ้อมกันหนักจริงๆเขาเหมือนนักเรียนกันเลยนะ
ครับ
หรือว่าไม่ต้องเครียดว่าวันนี้ฉันจะใส่นวมสีอะไรหรือฉันสวยหรือยังไปซ้อม
แต่ว่าแบบนี้ผมควรจะต้องเครียดหรือเปล่าว่าเพราะทุกคนจริงจังหมดเลยแบบผมไปวันแรกแล้วแบบเฮ้ยทุกคนจริงจังมากอ่ะ
นั่นน่ะสิ
มันไม่ใช่เครียดนะคะมันคือ motivation ที่ทำให้เรายิ่ง
อืม
เฮ้ย
คือบรรยากาศรอบ
พี่คะบางทีนักมวยเนี่ยเขาจะลดความอ้วนชกเนี่ย
ๆครับ
เขาสามารถลดวันละแบบ 2-3 กิโลก็มีหรือว่ามันเห
โอ้โห
<laughs>
มือนกำลังใจพี่บางทีหนูรู้สึกว่าอ้วนขึ้นอ่ะ
อ่า
เออเออ
เห็นนี่โดดเชือกอยู่เลย นี่ลดกิโลอ่ะ ไฟนี้ผมต้องลด5โลครับ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้เราแบบอุ้ยขนาดเธอยังลด5โลเลยนะ
อ่า
เดี๋ยวฉันต้องออกกำลังกายบ้างละ
สมมติคุณก๊อฟสนใจละเดินเข้าไปจนถึงค่ายมวยอิมิเนนท์แอร์สุขุมวิท101
อ่ะ ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับเข้าไปเรียบร้อยปุ๊บ ลงทะเบียนเรียนคอร์สแรก วันแรกโดนอะไรบ้างครับ
ก็ไม่เรียกว่าโดนหรอกค่ะเราก็จะบอกก่อนว่าเรามีทำอะไรบ้างแต่เอาไหวแค่ไหนแค่นั้น
โอเค อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ถ้าอยากมีโกอยากโดนบังคับนิดๆก็กระซิบได้
อ๋อ
<laughs> และส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็น basic ล่ะครับเริ่มต้นที่อะไรบ้างครับ
โอ้ยก็ต้อง warm up ก่อนแน่นอนค่ะก็จะมีการกระโดดเชือกการ
ครับ
อืมอืม
วิ่ง
อืม
ครับ
แล้วก็เริ่มที่แบบมันต้องให้หัวใจเราเริ่มทำงานนิดนึงแล้วก็ทีนี้ก็ขึ้นเวที
ครับ
ครับ
ลงนวมเพราะ
อืม
อืม
ว่าการที่เตะกระสอบเลยอ่ะมันแข็งนะคะ
ครับ
ครับ
พี่
อ๋อ
มันเจ็บกว่า
มันเจ็บ
อืม
เออเออ
เพราะฉะนั้นเขาจะถือเป้า
ครับ
ครับ
ให้เราแล้วเขาจะสอน เริ่มแรกเลยไม่อยากให้ผู้ชายหรือทุกคนคิดว่าจะต้องแบบ
โหเต็มที่อัดมีเท่าไหร่คือแบบอืมอืม
เตะหนักกลัวอายเพื่อนแบบไม่แบบยิ่งเตะแรงแล้วผิดวิธีมันไม่ดีค่ะ
ครับ อืม
อืม
อย่างที่คุณเนบอกไปเมื่อกี้คือถ้ามันมีเหมือนส่วนของเริ่มต้นที่วิธีดูนะฮะมันมีวิธีการวัดเลเวลไหมครับว่าเอ๊ะคนที่เข้ามาจะต้องเริ่มจากตรงไหนทั้งผู้หญิงและทั้งผู้ชายเลยนะ
ก็เทรนเนอร์เขาจะถามอยู่แล้วค่ะคุณครูคือบ้านเราจะมีเทรนเนอร์เป็น
อ๋อ ครับ
ครับ
ครูเนี่ยเป็นครูที่ train แชมป์ของค่ายด้วยนะ
อืม
อ๋อ
แชมป์เจ็ดสีแชมป์คือ
คือครูคนนี้เลย
อ๋อ
ครูจริงหมดเลยเทรนเนอร์
ครับ
ครับอ๋อแล้วเทรนเนอร์เขาลดระดับมาให้คนปกติได้ใช่ไหมใช่โอเคโอเค่
จริงๆเลย ใช่ ใช
<laughs> เรากลัวว่าไปแล้วเดี๋ยวจะโดนหนักใช่ไหม
ใช่ใช่พอไปถึงแล้วไม่ใช่แบบว่าไปวิ่งรอบศรีนครินทร์หนึ่ง
อ่า
ไม่เลยเขาเข้าใจเลยด
รอบ เขาเข้าใจเลย โอี
ใช่แล้วเรามีวิธีหมดอย่างเช่นเสื้อลดน้ำหนัก
้
ครับ
หรืออะไรแบบ เรารู้อะค่ะว่า
นี่แสดงว่าอุปกรณ์ส่วนหนึ่งคือที่ค่ายเองก็มีให้อยู่แล้ว
ลูกค้า มีหมด มีให้อยู่แล้วค่ะใช่
ค่าใช้จ่ายแพงไหมของที่ค่าย
ใช่
เรื่องนี้แบบทางคุณพ่อก็จัดการมาตั้งแต่แรก
ครับ
ครับ
แต่อยากจะบอกเลยบางทีค่ายมวยจริงๆมันด้วยความที่เราเป็นค่ายมวยจริงๆเนี่ยว่ามันเป็นธุรกิจที่ใจรักมากกว่านะคะ
อืมอืม ครับอืมอืม
อืม
ใช่ดีมากกว่าที่จะเฮ้ยเราต้องเอาเงิน
ครับ
มันหนูว่ามันเหมือนชื่อเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือความชอบส่วนตัว
อืมอืม ครับสมมุติผมไปเรียนเนี่ยเริ่มต้นคอร์สที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
คิดเป็นครั้งอะค่ะ
ครับ
ครับ
คือด้วยความที่
อืม
ก็ครั้งละประมาณ 400
คอร์สละประมาณ 400แล้วพี่บอกว่าจะอยู่แบบชั่วโมง2ชั่วโมง3ชั่วโมงก็ได้ถ้าไหว
ใช่ ซึ่งในมองว่าถูกนะคะ
ครับ
แบบว่า แต่ว่าถ้าเราด้วยความที่เป็นค่ายจริงเราก็จะแบ่งเป็น2ช่วงแต่ถ้าเกิดเป็นนอกเวลาอย่างเงี้ย
อืม ครับ อืมอืม
อย่างเช่นหลัง6 โมง
ครับ
แน่นอนนักมวยจริงเขาต้องพักเนาะแต่ว่าไม่เป็นไรด้วยความที่เราอยากเปิดโอกาสให้คนมารับรู้ประสบการณ์ค่าย
ครับครับ
อ๋อครับ
จริงๆเราก็เริ่มเปิดแบบอ่ะ6 ถึง 2 ทุ่ม
ครับ
อืม
หรืออะไรอันนั้นก็อาจจะแพงขึ้นมานิดนึงคือ 450
อืม อ๋อก็จะมีเพิ่ม rate ขึ้นมาเป็น
อ๋อ
ใช่แต่ก็มากับเพื่อนละกันมัน
นิดนึง
ครับ
จะได้แบบจริงๆรับ2 คนขึ้นไปอะค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่แล้ว6 ถึง 2 ทุ่มนี่คือจะเป็นช่วงเวลาที่จะ train หนักกว่าเดิมไหมหรือว่าก็คือยังเหมือนเดิมทุกอย่าง
ก็คือแต่จะได้ feeling เหมือนคล้ายๆ private เลย
อ๋
ครับ
นะคะซึ่งจริงๆแบบ
อ ก็คือจะมีนักมวยจริงมาซ้อมอยู่ในช่วงที่เรากำลัง train ด้วยถูกไหมฮะ
ไม่ค่ะถ้าเกิดหลังเวลา6
อืม
อ่าอ๋อ
โมงเท่านั้นนักมวยพักผ่อนละ
แต่ นักมวยเขาจะต้องหลับเขาต้องตื่นตอนเช้ามาวิ่ง
อ๋อ เออเออ
ถูก
คุณก๊อ
ใช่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 
ค่ะใช
ฟไม่รู้เหรอ่ แต่คุณก๊อฟอยากรู้เดี๋ยวผมส่งไปค่ายให้ไปลองวิ่งดูให้ไปลองวิ่งก่อนคุณก๊อฟ
<laughs> ให้ผมไปต่อยก่อน
ใช่
น่าจะชอบแล้วคุณเนะมีเพื่อนของคุณเนะมาจากมา train บ้าง
อืม
โอ้เยอะค่ะแบบเพื่อนสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะพี่เจ
เยอะไหม <laughs> นี่สรุปจุดขายเป็นอะไรครับคนที่มา
อืม
train สวยแล้วครับคุณเนะ
<laughs> ขายเพื่อนหรือขายค่าย
ขาย
ขายค่ายก่อน
แล้วผมเห็นในภาพมีดาราหลายคนมีเป็นแบบว่าคนที่ชื่อเสียงระดับโลกมา
อืม
train ด้วยมีใครบ้างคนเนี้ย
ครับ
อ๋ออันนั้นเป็นดาราฮอลลีวูดในจำชื่อเขาไม่ได้นะคะแต่เขาที่เล่น Lord of the Ring มะ
หรอ
คนนั้นใช่
อืม
คนไหนคนที่เล่นเป็น
ไม่ใช่กอลัมน์นะ
ไม่ใช่ คนที่เป็นหนึ่งในกวนพระเอกอย่างนี้เหรอครับที่ไปเล่นอ๋อ
น่าจะใช่ใช่ค่ะ ใช่นี่เองไม่ใช่แฟน
ครับ มี
อืม
หนัง
คนต่างชาติมา train เยอะไหมถ้าเกิดเทียบกับคนไทย
เยอะมาก
โปรแกรมที่คนต่างชาติเขามา train เป็นยังไงบ้างคนนี้
ส่วนใหญ่เขากินอยู่เลยค่ะ
โอ
บางคนอ้ยู่กันเหมือนแบบ
เหมือนเป็นครอบครัวไป
ครอบครัว
เออ
แล้ว
จริงค่ะมีคนนึงเป็นผู้หญิงแล้วตอนนั้นบ้านเต็มต้องมานอนห้องเนะ
เออ ครับ
เออ
แล้วก็แบบดูแบบ Gossip Girl ด้วยกันจนแบบ
เออเออเออ
ดู Gossip Girl ด้วยไม่ได้ซ้อมมวยเลย
จนแบบ เอาไหมก็ตอนเย็นค่ะซ้อมเสร็จพักผ่อน
อ๋อตอนเย็น โอเค
โอ้ยใต้กินแบบสนิทกันรักกันตอนนี้คือกลายเป็นว่าเนไปประเทศไหนก็เหมือนมีเพื่อน
ครับ อืม อ๋อเพราะมีเพื่อนอยู่เยอะ ส่วนใหญ่พวกนี้ที่เขามา train ที่ประเทศไทยเขาต้องการอะไร
อ๋อ อืม
เขาต้องการที่จะแบบฝึกฝีมือ เขาต้องการไปแข่งแชมป์ที่นู่นหรือเขาอะไร
ครับ
ฝรั่งนี่มีโกมากกว่าคนไทยนะคะ
ครับ
โอ้
คนไทยตอนนี้ ซ้อมก็โอเค
ลดน้ำหนัก
อืม
ลดน้ำหนักแต่ฝรั่งนี่พี่รู้ว่าเขาทำงานเก็บเงินกันเป็นเดือน
ครับ อืม
เพื่อที่จะมานี่เหรอ
ๆแล้วลาออกเลยแล้วก็มา
หลัก
เหรอ
อยู่
โอ้โห
แล้วเขา happy มาก
ครับ
แล้วเรามีบ้านที่ บ้านแบบให้อยู่สองแบบแบบอพาร์ตเมนต์
ครับ
ครับ
บังกะโล
อืม
แล้วก็มีเป็นแบบถูกลงมาหน่อยเป็นเหมือนบ้านอ่ะ
อืม
ครับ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 
พี่ ฝรั่งชอบมาก
ชอบมาก
ใช่
เออ
บางคนขออยู่บ้านนักมวย
โอ
เออ เพราะอยากรู้จริงๆว่านักมวยเขา
้
แบบบ้านนักมวยแล้วก็
อยู่ยังไงกัน
เออ
กินกับนักมวยคือจริงๆแล้วถ้าเกิดมาอยู่บ้านก็จะมีกินแยกต่างหาก
ครับ อืมอืมอืม
อืม
แต่บางคนไม่ก็กินรวมกันเลยแบบ
ครับ
happy มากค่ะ
แล้วเขาไม่อยู่นานขนาดไหนคุณเนี่ย
บางคนเป็นปีนะคะ
เป็นปีเหรอครับ
โอ้โห
ค่ะ
พอเก็บเงินมาหลายเดือนอยู่เป็นปีเสร็จแล้วพอสมมติว่าครบปีแล้วเขาได้อะไรอ่ะเขาเหมือนกับเขาได้ขึ้นชกอย่างนี้เหรอ
อา ครบแล้วอะฮะ
บางคนขอขึ้นชกค่ะและด้วยความที่คุณพ่อก็เป็นโปรโมเตอร์ด้วยใครที่ขยันจริงๆอยากลองชกจริงๆเราจัดได้
ขอขึ้นชก ครับ ครับ จริงเหรอครับ
อ๋อ
ค่ะแต่อาจจะไม่โอ้โหชกช่องเจ็ดเลยก็
ครับ
อ่า
อาจจะชกต่างจังหวัดก่อนพัทยามันจะมีเล็กๆหลายที่นะคะ
ครับ อืมอืม
ครับแล้วในส่วนของคนไทยอะคุณเนี่ยมีแบบนี้มั้งไหมฮะที่แบบอาจจะไม่ได้เป็นลักษณะของแบบเก็บเงินมาขนาดนั้นแต่ว่าจริงจังบ้างอืม
มาจริงจังอ่ะ เออ
คนไทยยังไม่เคยเจอนะคะเคยเจอแบบคุณพ่อเขาส่งลูกมา
อืม
อยู่ปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆเนถึงทำคอร์สนี้ขึ้นมา
อ๋อ ครับ
ว่าโอเคลองไหม1 อาทิตย์
อืม ครับ
กินอยู่เยี่ยงนักมวย
กินอยู่เยี่ยงนักมวยชื่อคอร์สเลยกินอยู่เยี่ยงนักมวย
ตอนนี้ต้องทำโปรโมชั่นอยู่
ครับรายละเอียดเป็นยังไงของคอร์สกินอยู่เยี่ยงนักมวย
ก็1อาทิตย์อย่างเงี้ยพี่ฟิวก็มาอยู่บ้านหนูเลย
ครับ ครับ
อ๋อ
อยู่บ้านนะ
ใช่ใช่
นะ
โอเค
แล้วก็ตื่นมาตอนเช้าจับวิ่ง
ก็
เหมือนนักมวย
ซ้อมมวยทุกอย่าง
มวยทุกอย่าง
ซ้อมเหมือนนักมวยใช่ค่ะ
ต้องเป็นคนที่ in shape หรือฟิตมาก่อนไหม
ไม่
ไปลองอยู่ได้เลย ไปลองใช้ชีวิตได้เลย
ใช่เอาจริงๆยิ่ง unshape ยิ่งดีเราจะได้รู้ว่าเราได้อะไร
แล้วแค่หนึ่งอาทิตย์นี่เห็นผลว่าเหนื่อยเหนื่อยมาก
จริงๆนะคะ นี่ว่าแข็งแรงขึ้นนะ
อย่างน้อยก็ได้น่าจะได้เรื่องของ
นั่นเหรอครับ
แข็งแรงนะใช่
ระเบียบนะ
อืม
แบบ
เพราะว่านักมวยเขาค่อนข้างมีระเบียบในเรื่องของการฝึกซ้อมกันเยอะมาก
ใช่แล้วคนเราแปลกอย่างหนึ่งคือแรกๆเนี่ยจะแบบ ด้วยความที่เราไม่ได้ target ว่าให้
ครับ
คนมาซ้อมหรืออะไรตอนนั้นที่มันยังไม่เป็นเทรนด์
ครับ อืม
เนี่ยชอบบอกเพื่อนมาซ้อมมาฟรีๆแบบอยากให้ออกกำลังกายกัน
ครับ
ครับ
คือคนไทยแปลกนิดนึงยิ่งฟรีไม่มา
เอา
คือมาแล้วก็หาย
เออ
หายไปเลย
เพราะว่า
ใช่
เหมือนฟิตเนสอะค่ะ
เออ
มันไม่ได้เป็นข้อบังคับเหมือนที่เราต้องจ่ายเงินถูกไหม
ใช่เรารู้สึกว่าเราจ่ายแล้วเราต้องมา
อะไรก็ได้มาเมื่อไหร่ก็ได้แบบนั้นเลย
เออแต่ว่าพักหลังคนที่เขามาฝึกแบบเป็น recreation เป็นการออกกำลังกายเยอะขึ้น
อืม
ใช่ เยอะขึ้นเลยค่ะแบบกลับไปเสาร์อาทิตย์แบบเฮ้ยตื่นเต้นทำไมค่ายมี
ครับ ครับ <laughs> มีคนมาชมเยอะขึ้น
คนมีผู้หญิง ทักใหญ่เลยเหมือนนางงาม
<laughs> ถ้าใครสนใจติดต่อได้ยังไงบ้างครับครับ
อ่ะ
Eminent Air ครับ
แอร์
ใช่ Eminent ก็เรามีเว็บไซต์นะคะ
ครับ
ครับ
www.eminentgym.com แล้วก็โทรมาได้เลยเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีแบบ IG ด้วย คืออย่างนี้อย่างมาออกเนชั่นถ้าวันนี้ใครบอกว่ามาจากที่นี่ก็เดี๋ยว
ครับ
ครับ
จะมีส่วนลดพิเศษให
โอ้โหพิเศษด้วยรีบไป้บอกเลย้นะคุณก๊อฟเผื่อคุณก๊อฟจะได้ไปซ้อมวิ่งรอบศรีนครินทร์
โอ ได้ได้ได้
ใช
<laughs> จะวิ่งขนาดเลยเหรอ
่
ได้ครับผม
อ่ะเอาละครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทางด้าน
วันนี้
ได้
ของคุณเนะอโณทัยมากนะครับขอบคุณคร
ครับ ครับคนนี้ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ คุณผู้ชมเริ่มเห็นแล้วครับเทรนด์ตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะมากเลยสุภาพสตรีหลายคนที่ลุกขึ้นมาแล้วก็ต่อยมวยเล่นการออกกำลังกายอย่างจริงจังแล้วก็ค่ายมวยเนี่ยไม่ได้จำกัดเฉพาะอยู่แค่คนที่ต้องการที่จะโตมาเป็นค่ายมวยเท่านั้นค่ายมวยมีตั้งแต่คนที่ต้องการเป็นมวยอาชีพมีตั้งแต่ชาวต่างชาติที่ต้องการมาสัมผัสกินอยู่เยี่ยงนักมวยรวมไปจนถึงคนไทยที่ต้องการที่จะสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยหรือต้องการที่จะออกกำลังกายนะครับช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาต่อครับคู่ชิงคู่แชมป์ครับ
ครับ